ไม่เห็นดำเห็นแดงเห็นดำเห็นแดง นะ นั่นกรีดให้ดู ยังกรีดข้างล่างข้างล่าง เราคนนี้สุดยอดเลยคนนี้ คนนี้เจ๋ว คนนี้คนนี้ สุดยอดแต่อย่างนั้นมันลงยาแล้วนะ นะ ก็น้องมาเนี่ยห้อยไป ยัง นี่ สวย โอ้เดี๋ยวเสียห้าเลยเนี่ยอันนี้อันนี้ชนะขาดเลยโอ้โหดู นะ ชนะขาดนะ โอ้โหสวยนะ ข้างล่าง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  โอ้โหนี่ นี่สุดยอดเลยนะ ดูเด็กนะเนี่ยอายุสิบแปดนะ โอ้โหสวยเลยนะ เอกนะ อืมข้างล่างนะ อืม แต่นี่ผู้หญิงไม่เขียนตาแล้วแต่ผมว่าดูดีนะเขียนตาแล้วมันดูสวยนะ เหมือนเมื่อก่อนจะเขียนตาให้ดูผู้หญิงนะเมื่อก่อนทาอายแชโดว์เขียวอือดูไม่สวย แต่ว่ามีผู้หญิงทามันคิดคนเข้ามามันเขียนตามันดูดีเลย นะ โอ้สุดยอดเลยนะ เสียทำหมดทั้งหลังวะทำหมดแล้วดูไม่ดีดูไม่มีหรอก นะ นี่สวย โอ้เดี๋ยวเสียห้าเลยเนี่ยอันนี้อันนี้ชนะขาดเลย โอ้โหดู นะ ชนะขาดนะ โอ้โหสวยเลยนะ เอกนะ อืมข้างล่างนะ อืม โอ้โหสวยนะ ข้างล่าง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  โอ้โหนี่ นี่สุดยอดเลยนะ ดูเด็กนะเนี่ยอายุสิบแปดนะ เราคนนี้สุดยอดเลยคนนี้ คนนี้เจ๋ว คนนี้คนนี้ สุดยอดแต่อย่างนั้นมันลงยาแล้วนะ นะ ก็น้องมาเนี่ยห้อยไป ยัง ไม่เห็นดำเห็นแดงเห็นดำเห็นแดง นะ นั่นกรีดให้ดู ยังกรีดข้างล่างข้างล่าง